เออโอ้ย เฮ้ยเอ้ย บาปกรรม มีจริง เรื่องผู้หญิงคนอื่น สร้างให้พ่อแม่เดือดร้อน เอาเรื่องของคนอื่นมาเล่าในบ้าน ผิดศีลธรรมจริงๆขอเพลงแหล่บ้านนะ ชอบคบกับสาวๆที่มีผัวแล้ว ไม่เคยทำงานใครเลย ยุ่งแต่เมียชาวบ้านสร้างบาปให้พ่อให้แม่ หงุดหงิดขึ้นทุกวัน พ่อแม่ก็เป็นทุกข์ทรมาน เคยทำให้แม่มีความสุขบ้างไหม ดีแต่พูดอยากพูดเย็น สร้างบาปผิดศีลห้าศีลในกาม หรือศีลธรรม เคย จะช่วยแม่ได้ไหม รู้ไหมเขาว่าเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเขามีผัวแล้ว ก็อย่าไปยุ่งกับ เมียคนอื่นเขา การผิดศีลในธรรม ทำความชั่ว ไม่เคยทำอะไรสมเหตุสมผลเลย อย่าทำแบบนี้เหลือเกิน เพราะว่าคนอื่นเขาเห็นว่ามันจะเป็นยังไง อย่ามาคบกับใคร อย่ามาเล่นชู้ ละเมิดล่อแหลมเกินไป ล่วงละเมิดผิดศีล ในกาม การเอาเมียคนอื่น ไม่เคยคิดใครเลย ไม่อยู่แต่ในบ้าน เอาแต่ไปเล่นชงเล่นชู้ กับคนอื่นเขา ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนเลย ทำแต่ชาวบ้านบุคคลอื่นหรือว่าผู้อื่นให้เดือดร้อน อย่ามาทำแบบนี้อีกเพราะว่าบางที มันก็ต้อง มีใช้จ่ายในบ้านตัวเองหรือว่าของเราหรือว่าของใครก็แล้วแต่ อย่ามาคบอย่ามายุ่งกับผู้หญิงคนอื่นเขา เพราะว่าผู้หญิงของใครของมันไม่ใช่ของตัวเองนะครับ อย่าไปยุ่งเลยดีกว่านะครับ ไม่เคยทำแบ่งใจให้เลยมีแต่ความชั่ว มีแต่ความเลวร้าย ยุ่งแต่ผู้หญิงคนอื่น แต่บาปมากยิ่งขึ้น สร้างบาปให้พ่อแม่ตัวเอง พ่อแม่หงุดหงิด เพราะว่าลูกชอบทำบาป ลูกไม่ฟังพ่อฟังแม่ อารมณ์แปรปรวน เป็นเพราะเรา ชอบเอาเรื่องในบ้านมา ชอบเอาเรื่องข้างนอกในบ้านมาเล่า ให้คนอื่นหรือว่าพ่อแม่ฟังของเรา แต่ไม่อยากทำให้เลย ขอเป็นนาทุกข์ นาคุก อย่ามาทำแบบนี้เลย เพราะว่าพ่อแม่ไม่ไหว ทำไมต้องเลี้ยงไม่ไหวด้วย เพราะว่าเราทำการดื้อ พ่อแม่ถึงเป็นอย่างนี้ไง พ่อแม่ ถึงส่งลูกเรียนจบจากมหาลัยหรือว่ามัธยมหรือว่า ประสาทวิทยา อย่าทำแบบนี้เลย พ่อแม่ก็เลี้ยงเรามาเราไม่ควรไปยุ่งกับพี่สาวหรือคนอื่นเขา หรือว่ายุ่งกับผู้หญิงคนอื่นเขาที่มีลูกมีเมียแล้วมีผัวแล้ว มันก็บาปเหมือนกันนะครับ มันผิดศีลธรรมเข้าใจไหมรู้ไหมครับอย่าทำบาปแบบนี้เลยทำแต่สิ่งดีๆนะครับ อย่ามาทำแบบนี้เลยครับ